สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วันนี้นำเสนอสินค้าหลุดจำนำ เจ็ด รายการ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะสินค้าชิ้นแรก สร้อยข้อมือไพลินรอบวง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปด กรัม หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดหก เซน ประดับไพลินหลังเบี้ย สิบสี่ เม็ด สร้อยยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบตะขอตัว เอส ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานทองเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ไพลินเยอะประดับเต็มรอบวง ชิ้นงานขนาดกำลังดี ใส่ประดับข้อมือดูสวยกำลังน่ารัก งานดีน่าใช้ค่ะ สำหรับท่านที่ข้อมือเล็กตัดสั้นถือว่าคุ้มค่าค่ะ แหวนนพเก้า เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดแปด กรัม ประดับเพชร สิบเก้า เม็ด รวม ศูนย์จุดสองห้า กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ความสูงของหน้าแหวนคือความสูงจากโคนนิ้วถึงปลายนิ้วนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานนพเก้าที่มีความเชื่อมายาวนานว่าใส่เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอัปมงคล ดึงดูดความโชคดีให้กับผู้ครอบครอง นพเก้าหรือนพรัตน์ประกอบด้วยอัญมณีเก้าชนิด ใส่ประดับแล้วดูสีสันสวยสดใส งานนพเก้ามีหลายรูปทรง งานชิ้นนี้เป็นรูปทรงโบราณทรงพุ่มหรือเรียกอีกอย่างว่าทรงมณฑปเป็นแหวนที่ใส่เพื่อเสริมสิริมงคลหรือแก้เคล็ดแต่ได้ความสวยงามค่ะ สร้อยข้อมือเพชรรอบวง เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก ห้าจุดห้า กรัม ประดับเพชร สี่สิบห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต สร้อยหน้ากว้าง สาม มิล ยาว สิบเจ็ด เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำต่างประเทศค่ะ ใช้ทอง สิบสี่ เค และประดับเพชรรอบ เทคนิคการฝังเพชรทำให้ดูหลอกตาเหมือนเพชรเม็ดใหญ่ค่ะ งานเพชรรอบวงใส่ในวาระไหนก็ดูหรู ใส่ได้ทุกโอกาส ประดับข้อมือแล้วดูหรูดีค่ะ แหวนพลอยประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดเจ็ดสาม กรัม ประดับพลอยประกอบด้วยทับทิมพม่า บุษราคัม ไพลินและมรกต เพชรประดับรวม ศูนย์ จุดห้าศูนย์ กะรัต หน้าแหวนสูง สองจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สองหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยและมีความละเอียด ทำลวดลายของริ้วที่ประดับเพชรไขว้ไปมา ประดับพลอยหลากสี สีสันสดใส มรกตสวย พลอยทุกเม็ดมาในสภาพดี ไม่มีตำหนิรอยบิ่นร้าวที่ผิวหน้าค่ะ เพชรที่ประดับก็ขาวเล่นไฟ งานชิ้นนี้เหมาะกับผู้ที่ชอบงานดีไซน์สวยๆที่ดูไม่ซ้ำใครค่ะ แหวนนกฮูกทองดวงตาเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสาม กรัม ประดับเพชร สี่ตังสองเม็ด รวม ศูนย์จุดศูนย์แปด กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานทองที่ขึ้นลายบนตัวนกฮูกไว้อย่างละเอียดสวยงาม เป็นชิ้นงานที่ดูสวยและใช้ความประณีตในการบรรจงประดิษฐ์ชิ้นงาน นานๆจะมีงานทองสวยๆประดับเพชรแบบนี้หลุดออกมาทีค่ะ ในกรณีที่คุณลูกค้ากังวลเรื่องไซส์แหวนไม่ตรงตามที่ต้องการ การปรับไซส์แหวนเป็นเรื่องง่าย ปรับออกมาแล้วตัวเรือนจะสวยงาม ดูไม่ออกว่าเคยผ่านการปรับไซส์มาก่อนค่ะ สร้อยข้อมือเพชรจูบิลี่ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร สิบห้า เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์หก กะรัต สร้อยหน้ากว้าง สาม มิล ช่วงเพชรยาว ห้าจุดสาม เซน สร้อยยาว สิบหกจุดห้า เซน สร้อยมาพร้อมใบรับประกันจูบิลี่ ลูกค้าเดิมซื้อตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ราคา หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ทางร้านขายราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท เพชรเม็ดละประมาณ เจ็ด ตังค์นะคะ เพชรขาวสวยเล่นไฟดี งาน setting แบบนี้ใส่ได้ยาวๆในทุกโอกาส ตัวล็อกมาในสภาพแน่นหนาดี ทั้งลิ้นเสียบและหนวดกุ้งค่ะ สินค้ามาพร้อมใบรับประกันจากเจ้าของเดิมแต่ไม่มีกล่องมาค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนหยกล้อมเพชรกุหลาบ เรือนทอง สิบ เค หนัก ห้าจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรกุหลาบ ยี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา หนึ่งหมื่นสอง พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่หยกเม็ดใหญ่ และเพชรกุหลาบเล่นไฟดีค่ะ หยกมีความเชื่อมายาวนานแล้วว่าหากผู้ใดครอบครองจะทำให้สุขภาพแข็งแรง และนำพาสิ่งดีๆให้กับผู้สวมใส่ค่ะ การปรับไซส์แหวนลดขนาดให้ฟรี เพิ่มไซส์ทองที่ใส่เข้าไปเป็น สิบแปด เค นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ